สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ ซื้อมะละกอมาลูกหนึ่งเมื่อวานนี้ มะละกอลูกนี้ที่นี่ก็ประมาณ หก ยูโรนะคะ ยูโรละสามสิบห้าบาทค่ะ ก่อนจะสับมะละกอขอ ทานไอติมก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้ ทานข้าวกับปลาหมึกเผ็ดมาก อันนี้ขอไอติมก่อนนะคะ อืม เปรี้ยว ไอติมที่นี่ถึงพริกถึงขิงนะคะ ผลไม้จริงๆค่ะ หวานจริงๆ เข้มข้น หวานเปรี้ยว ได้รสส้มจริงๆนะคะ เหมือนเราดื่มน้ำส้มเลยค่ะ ไอติมของเขา วันนี้แดดออกนะคะ ร้อนมากเลย อากาศเริ่มร้อนแล้วที่เยอรมัน โอ้เย็น ไอติมเย็นมาก อากาศก็กำลังดี ไม่หนาว ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเดินออกนอกบ้านได้นะคะวันนี้ เมื่อวานร้อนวันนี้เย็นขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ ใครอยากมาเที่ยวเยอรมันนะคะ หน้านี้น่ามาเที่ยวที่สุดเลยค่ะ ไปไหนก็ ไม่เปียกไม่แฉะ เดินสบาย ไม่หนาวด้วย อากาศกำลังดีค่ะ ที่นี่หน้าร้อนก็จะเดินออกไปทานไอติมกันนะคะ ไอติมที่นี่อร่อยมากนะคะ ดอกไม้ผลไม้กำลังออกดอกนะคะ หน้านี้ อืม คราวนี้ก็ปอกมะละกอก่อนค่ะ ปอกมะละกอนี่มะละกอแขกนะคะ ของประเทศอินเดีย ศรีลังกานำเข้ามาขาย นะคะ ยังมียางอยู่เลยเนาะ ลูกป้อมๆ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ยางมะละกอนี้ก็เอาไปทาทำแก้ฝ้าได้นะคะ แบบเอายางยางอ่ะ แล้วก็ถูถูถูหน้าได้นะคะ ยางมะละกอเนี่ย ก็จะกัดฝ้าออกนะคะ ทาทิ้งไว้ แล้วก็ล้างออก ทาตรงที่เป็นฝ้าค่ะ มันก็จะคันนิดหน่อย ทำให้หน้าฝ้ากระจ่าง โอ้ย ลูกมันใหญ่ มะละกอ มะละกอ โอ้ย ทำลำบากลูกใหญ่ ว้าย ลูกใหญ่มาก เพื่อนๆ ใครอยากทานส้มตำมานะจ๊ะ บ้านเก๋ค่ะ ถ้าใครว่างก็แวะมานะจ๊ะ วันนี้มีมะละกอ มีส้มตำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีมะละกอได้ทุกวันนะจ๊ะ บางครั้งไปซื้อก็มีขอไปล้างแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะทำเป็นขูดเอานะคะ ขูด ขูดเอานะคะมะละกอ ไม่สับนะคะ ขูดเอา เรามีที่ขูดซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ทำเหมือนกับว่าสลัดมะละกอนะคะ ตำน้ำมีใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่กุ้งแห้ง ถ้าใส่ตำไทยก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียกนิดหนึ่ง แล้วก็พริก ถ้าเราไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ เป็นตำไทย <coughs> ก็เหมือนสลัดนะคะ เหมือนทำสลัด ทานทุกวันได้ดีนะคะมะละกอ นี่เก๋ก็ชอบทาน ส้มตำ อาหารที่ชอบที่สุดก็คือส้มตำค่ะ ส้มตำ มันได้ทานผักนะคะ เครื่องปรุงมันก็ มีมะเขือเทศก็ดี ต่อร่างกายอยู่แล้ว มะขามเปียกก็เป็น ยาระบาย มีแต่ธรรมชาติ เราก็ คิดว่ามะละกอเราปรุงเครื่องแล้วเรามีวิตได้วิตามินหลายอย่าง เห็นไหมคะมะละกอของเรา ซอยแบบนี้เลยจ้ะ ต้องไปสับให้เหนื่อยนะคะเสียเวลา แบบนี้เลยนะคะ สับแบบนี้เลยจ้า ว้าย สับมะละกอค่ะ เดี๋ยวไปเมืองไทยจะไปขายส้มตำ <coughs> ส้มตำเยอรมัน สูตรเยอรมันค่ะ ปลาร้าเราก็จะต้มเองนะคะปลาร้าต้มใส่ใบหม่อนนิดหนึ่งนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ ผงปรุงรสรสดีนิดหนึ่งจ้า แล้วก็ไปต้มกับปลาร้าน้ำปลาร้าทุกอย่างต้มหมดเลยนะคะ เพื่อความสะอาดและปลอดภัย แล้วมาปรุงนะคะแล้วก็จะอร่อยมาก หาที่ไหนไม่ได้ค่ะสูตรตำส้มตำนะคะลองทำดูนะจ๊ะ เอาไปล้าไปตำไปต้ม ปลาร้าไปต้มแล้วก็ ใส่มะขามเปียกลงไปผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใบหม่อนนะคะมีใบหม่อนใส่ลงไปนะคะใบหม่อน เอาใบหม่อนใส่ลงไปนะคะ ต้มให้เดือด <coughs> แล้วก็ตำส้มตำแล้วก็ ปรุงให้เรียบร้อยแล้วก็เอามะละกอใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เหมือนยำสลัด ไม่ต้องตำมากคุกๆเหมือนทานสลัดนะคะ ดันทานได้ทุกวันถ้าเราทำแบบนี้เราจะทานได้ทุกวันฮะ เราจะไม่เบื่อเราได้ทานมะเขือเทศเราได้ทานผักผักสดๆเนาะ อย่างเม็ดมะละกอนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะเม็ดมะละกอเนาะ นี่ซื้อมาไม่เคยทิ้งเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะมะละกอเราได้น่าทานมาก เนาะ น่าทานมากนะจ๊ะคุกมา เส้นมะละกอสวยไหมคะ ทำได้สวยมากเห็นไหมคะ เม็ดเม็ดมะละกอนี้นะคะ เม็ดมันเนี่ยเม็ดเม็ดมะละกอนี้นะคะ เอาไปผึ่งตากแดดไว้แล้วก็เอามารับประทานนะคะ เป็นยาฆ่าพยาธิได้นะคะ แล้วก็วิตามินดีมากเลยเข้าไปอยู่ในดูใน YouTube อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามีสรรพคุณแบบไหนบ้างเม็ดมะละกอนะคะ แล้วก็เคี้ยววันละเม็ดสองเม็ดมันก็จะคืนๆหน่อยนะคะ แต่มันดีสำหรับสุขภาพมากเลยค่ะ สำหรับเม็ดมะละกอนะคะ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก ท่านเพื่อน YouTube ทุกท่าน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องเพิ่งหัดทำยูทูบเบอร์นะคะ YouTube นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะ คิดว่าคงไม่ดี เท่าไหร่หรอกคลิปเพราะว่ายังหัดทำอยู่นะคะ ช่วยติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะ ใครรัก ใครชอบคลิปนี้ กดแชร์ให้ด้วยจ้า ติดตามให้ด้วยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ ก็มาเล่ากันแค่นี้ค่ะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะนำเสนอให้ดูใหม่นะคะ ฝากด้วยจ้า